วันก่อน สั่งขิงกระต่ายมาหลายวันแล้วนะคะ แต่เหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบก็เลยยังไม่ได้ปลูก ก็ไปแปะๆไว้ วันนี้ได้ฤกษ์จะหาที่ปลูกแล้วค่ะ ขิงกระต่ายหรือขิงป่านะคะ พืชตระกูลขิง นี่พี่เขาอุตส่าห์เอาดอกมาให้ ดอกสีเหลือง เอ๊ะ ซื้อสีแดง มาถึงเราดอกมันออกซีดๆแล้วค่ะ แดงออกชมพูก็ได้เหลืองก็ได้น่ารักดี ทานได้นะคะ ขิงกระต่ายหรือขิงป่า ได้มาหลายวันแล้วแต่เหตุการณ์ที่บ้านไม่สงบก็เลย ยังไม่ได้ปลูก วันนี้ก็จะไปหาที่ปลูกกันนะคะ ก็จะ ตะกี้เดินไปดูต้น ย่านดาโอะ ก็เลยจะ ไปเดินมาจากหน้าบ้าน ค่ะ ดิฉันเริ่มตื่นจากหลับไหลแล้ว เดินบุกป่าฝ่าดงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ พยายามจะถือกล้องนิ่งๆแล้วค่ะ กิมบอล น้องบอกมือสอง10,000พี่ ตอนนี้อย่าว่าแต่10,000เลยค่ะ ตอนนี้ช้ามาก การ ซื้อขายไม่ค่อยคล่องเลย ก็จะเดินผ่านตรง บ่อปลาคาร์ฟน้อยๆ แต่ตอนนี้ปลาคาร์ฟน่าจะเสียชีวิตหมดแล้ว รอบบ่อฉันปลูกข่าแดง นะคะ แต่มีดอกบัวสีชมพูบัวหลวงมันก็จะทะลุขึ้นมาบ้าง นะคะ อันนี้ก็จะ เดินฝ่าดงสมุนไพรอีกชั้นมานี่ ข่าแดง ตัวนี้มีผักเม็ก อันนี้มีข่าลิง มีข่าหลายแบบนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าขิงป่าก็จะปลูกแถวนี้ แถวต้นสะเดาดำ แถวไอ้ตะขบยักษ์นี้นะคะ ตะขบป่ายักษ์ หรือ เขาเรียกหมากเบน อีกคนเสนอหน้าก็จะมาแล้วมะขาม มะขาม เอ้ยไม่ใช่มะขามนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ส่วนนั้นเป็นอีลอกดอกกระเจียวนะคะ สารพัดต้นไม้ที่ปลูกแต่ตรงนั้นจะล่มไป เราก็เลยจะปลูกชายๆรอยต่อระหว่างป่า กับบ่อ ก็จะปลูกแถวนี้นะคะน่าจะดี ค่ะเดี๋ยว จะขุดปลูก แล้วต้นผักติ้วเดี๋ยวต้องมาหั่นไผ่กิ่งนี้ออก ล้มตั้งแต่ วันฝนตกนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น เหลืองกาญจนาหรือว่าตาเบบูย่าสีเหลืองนะคะ นี่เอาเม็ดมาจากบ้านคุณยาย ก็ได้หลายต้นอยู่ ก็เดี๋ยว นี้จะต้นไม้แถวนี้จะเป็นสีเหลืองสีส้ม กับสมุนไพรป่าแล้วก็ป่าขาคุณยายขาเก่าสมัยคุณยายอยู่ ผักติ้วต้นพยุงนี้อีฉันก็มาปลูกขึ้นใหม่ โอเคค่ะเดี๋ยวมาปลูกกัน นี่ เมื่อเลือกที่ได้แล้วนะคะก็จะปลูกแล้วค่ะตรงนี้ก็ขุด เบาๆแค่นี้ค่ะ เพราะดินเขาเริ่มดีแล้วแถวนี้ <coughs> ขุดแบบง่ายๆนี่ขุดแบบ <coughs> คนขี้เกียจนะคะ วันนี้โอ้ยสาวๆแพนด้าเนื้อหอม ลูกเขยมา ให้เลือกเป็น10เลยวันนี้ นี่ค่ะวิธีปลูกก็ง่ายๆก็แค่นี้เอง แล้วก็รอน้ำฝน ดินเขาก็มีใบไม้มีอะไรอยู่แล้ว ปุ๋ยทั้งนั้นนะคะปุ๋ยธรรมชาติ ตัวนี้ก็น่าจะงาม ปลูกไว้สัก 2-3 กอตรงนี้ นี่ค่ะ ให้มันหลากหลาย นี่ค่ะ มูลค่า150 บาทแต่ปลูกได้ครึ่งป่านะคะอันนี้จากบ้านแม่น้องออมสิน ดอกสีอะไรไม่ว่าที่เห็นน่าจะมีสีชมพูสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาว ของเราน่าจะสีออกชมพู นี่ค่ะได้1 กอ 2 กอ 1 กอนี้2 กอนี้3 กอนี้นะคะ ที่เหลือก็จะไปปลูกชายป่าที่ต่อไป ตอนนี้บ้านไร่อีฉัน ขาดอย่างเดียวคือแสงค่ะ ตรงไหนที่มีแสงฉันก็จะปลูกต้นไม้ <laughs> ปลูกจนหาที่เดินไม่ได้แล้ว ปลูกทุกพื้นที่ ก็ได้อีกหัวนึง อุ้ย เอาลากขึ้นมันไม่ใช่แล้วคุณหนู คุณหนูต้องเอาแบบนี้ลง โอเค จบ แค่นี้นะคะ พื้นที่ที่ปลูกสมุนไพรก็ แถวนี้ ปลูกได้หลายกอ แถวนี้คือพิกัดไหนพิกัดก็ ข้างบ่อปลาคาร์ฟห่างจากบ้านประมาณ150 เมตร แต่ยังไม่ถึงเป็นชายป่านะคะ ชายป่าตรงนี้ก็จะมีผักติ้ว มีขาคุณยายที่ปลูกไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีสะเดาตรงนี้ ก็จะเป็นชายขอบ ก่อนที่จะไปถึงป่ายางนานะคะ ในป่ายางนาก็มีแล้วแหละ พวก อันนี้ดอกกระเจียวขาว มีขิงป่า อันนี้มี น่าจะเป็นดอกเข้าพรรษานะคะ เพื่อว่านจูงนางไม่รู้ใครรู้ก็บอกที เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้กระเจียวขาว อันนี้เปราะหอม ดอกม่วงนะคะนี่เปราะ ทางใต้เขาใช้แกง คั่ว มีดอกกระเจียว แล้วไอ้นี่มีอีลอกนะคะ ต้นอีลอกหลายต้นอยู่ ได้แล้ว แล้วก็ มียอดต้นเหลียง แล้วก็มีผักหวานนะคะ แล้วก็มีพริกไทย ที่ปลูกไว้ ตรงนี้ก็เป็นดงสมุนไพรเนาะ แล้วก็ผักติ้วนะคะ ผักติ้วนี่แกงเห็ดหรือต้มยำหรือกินกับแหนมก็ได้ค่ะ เยอะแยะสิ่ง ตัวนี้ปลูกเองทุกต้นจ้า มีต้นพะยอมด้วยแถวนี้ เดี๋ยวก็ เวลาออกดอกพะยอมก็จะหอมสีขาวนะคะ อันนี้ปลูกเองล้วนๆ อวดป่ามาอีกแล้ว อันนี้ก็สมอพิเภก เดี๋ยวจะเดินไปหาที่ปลูกให้หมดนะคะ วันนี้ ซื้อมา150นี่ปลูกจนเหนื่อย ค่ะ ได้ที่ปลูกแล้วที่หนึ่ง ก็คือชายขอบนี้นะคะ เดาเอาว่ามันต้องมีแสงบ้าง สำหรับไอ้ขิงกระต่าย ก็เลยจะปลูกเนี่ยค่ะ เป็นพืชคลุมดินไปเป็นพืช ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน พืชมี5ระดับอยู่แล้วนะคะ ที่เราแบ่ง พืชหัว พืชเลี่ยดิน ไอ้พวกนี้ก็เป็นพืชหัวไปค่ะ พืชเลี่ยดิน พืชพุ่มเตี้ย พืชต้นกลาง พืชเถาเลื้อยอะไรก็ว่าไป เป็น5ระดับนะคะ เป็นคอนโดไป พื้นที่ยังมีปลูกได้อีกเยอะค่ะ แต่ปี2ปีผ่านหลังมานี่รู้สึกมันแน่นเกินไปก็ ทั้งเอฟต้นไม้จนไม่มีเงินกินข้าวก็ทำมาแล้วนะคะ อดมื้อกินมื้อเพื่อจะมาเอฟต้นไม้ที่เราอยากได้นะคะ รักษาไม่หายค่ะ อาการนี้เป็นจนถึงตายแล้วว่า ก็ดีกว่าไปติดอย่างอื่นเนาะ <laughs> ดีกว่าซื้อแบรนด์เนม ไม่ได้อะไร ก็เลยซื้อต้นไม้ต่อ ซื้อต้นไม้ก็ฝังซับไว้ในดินนะคะ ต้นนี้ลงทุนสมมุตินะคะ อันนี้ลงทุน150ถ้าปีหน้าเราขายได้ เราก็150นี่กระจอกมาก แค่เราจะกินก็ พอแล้ว แล้วก็ ถ้าเราจะขายก็ไม่นานก็ได้คืนค่ะ รอบปีเดียวก็ได้คืน มีหนอนด้วย มาตินต้นกระทือ นี่เลยค่ะ พืชหัว กระทือ อันนี้ไว้กินดอก ไว้กินหน่ออ่อนนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อย น้องก็เอามาปลูกใส่ป่าไว้ จริงๆปลูกเป็นแถวเลย แต่ว่าเกิดไม่กี่จุด จุดไหนที่มีแดด อันนั้นก็พริกไทยนะคะ เลื้อยขึ้นแล้วก็ร่วงลง เดี๋ยวต้องไปซ่อมใหม่ อันนี้กระทือ เลยไปมีสาคูด้วย สาคูหัว มันเขาเรียกว่ามันสาคู เดี๋ยวติ๊กจะ เนี่ยค่ะ ก็ ปลูกจบนี้ก็คงจะพอแล้ว หมด ได้อีกเป็นแถวหนึ่งนะคะ มีแดดด้วย ได้ร่มด้วยครึ่งหนึ่ง ก็คงจะสวยค่ะ สำหรับขิงป่าของอีฉัน คลิปนี้ก็ ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ ต้นไม้มีหลายมิตินะคะ อยากปลูกแบบไหนก็แล้วแต่ใจรักเลยค่ะ วันนี้มาสายป่า สายสมุนไพร สายปลูกเติมเต็มพื้นที่นะคะ เพราะว่าเรามีป่าหลักแล้ว ตอนนี้ก็แค่เติมเต็มพื้นที่ป่านะคะ นี่ไงป่าของอีฉัน กับทางเดินน้อยๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ